สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่สยามวันอยู่ที่ร้านตำแหล เซ็งมากเลยทุกคนโซดามาซื้อครัวซอง เพื่อจะกินชาเขียวคัสตาร์ดแล้วอุตส่าห์มาต่อ แต่ก็ไม่ได้นานมาก ซื้อมาสองกล่อง แต่เครียดเรื่องอะไร เครียดเรื่องที่ว่าชาเขียวไม่มี ชาเขียวหมดแล้วฉันมาต่อทำไม คือตั้งใจจะมากินชาเขียว แต่ชาเขียวหมด เซ็งมาก แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ต่อนานมากหรอกมา เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู ถ้าไม่ได้ชิมเดี๋ยวก็โวยวายกันอีก มาชิมอะไรเดียว ขอเป็นคัสตาร์ดก่อนละกัน เพราะว่ามันต้องกินร้อนๆ สั่งคัสตาร์ดสี่ เอ้ยไม่ใช่ ถั่วแดงสี่คัสตาร์ดสองอย่างละอย่างนี้เลย เหมือนกันทั้งสองกล่อง อ่า คัสตาร์ด ก่อนหน้านั้นรอนานมาก เพราะว่าเหมือนกับระบบเขายังแบบไม่โอเค แต่ตอนนี้เขาทำเร็วมาก อร่อย แซงไงอยากกินชาเขียวอุตส่าห์มาเพื่อสิ่งนี้เลยแล้วก็ไม่ได้ โอ้ย จะบ้าตาย นี่ กินน้องไส้ก่อน เดี๋ยวจะกินข้าวมาอัดให้ดู กินข้าวก็ไม่กินไม่ลงแน่ ต้องจัดให้ก่อน พาสต้า อร่อย คัสตาร์ดอร่อยค่ะ แต่ว่า ซื้อแล้วต้องกินเลย เพราะว่าพอนานๆไปจะแบบ จะอร่อยน้อยลง ไม่เหมือนถั่วแดงที่อร่อยอยู่ ขอป้ายหน่อย ขายถึงวันที่สามเอ็ด แต่ว่าเดี๋ยวก็มีหน้าร้านค่ะ ตอนนี้ไม่มีก็คือมาขายที่ ดิจิตอลเกตเวย์ก่อน อร่อย สไลด์ชิมให้ดูประมาณนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะชิม ถั่วแดง อีกหนึ่งอัน ครึ่งหนึ่งอุ้ย กรอบมาก กรอบมาก ถั่วแดงอร่อยสุด ถ้าจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าพอนานๆก็ยังอร่อยอยู่ ลมเข้าหมดละ เสียใจอ่ะ ไม่ได้ข้างเหี่ยวอ่ะ เพลง ถั่วแดง ถั่วแดงอร่อยจริง ครั้งที่แล้วมารอ สามชั่วโมง วันนี้รอประมาณ พี่น้ำมารอประมาณนานไหมครึ่งชั่วโมงได้ไหม อืม อร่อย จะกินข้าวไหวไหมไหว <laughs> กินเก่งที่สุดในโลก อือหือพอละอิ่ม พอแล้วพอแล้ววันนี้มาจัดให้เพราะว่ารู้ว่าทุกคนจะต้องให้ชดาถ่ายชดาก็ถ่ายให้แต่เสียใจมากเลยอ่ะ ไม่ได้ชาเขียวอ่ะ เครียด ตอนนี้อยู่กับพี่น้ำกินส้มตำกัน นี่ส้มตำเรามาแล้วด้วย เอ๊ะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีหน้าร้านแล้วแล้วชดาได้กินชาเขียวเดี๋ยวจะมาอ่านให้ดูใหม่ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนไปกินส้มตำก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย